สงสัยกันไหมว่าหมึกปากกาซึมกระดาษบางแผ่นแต่บางแผ่นก็ไม่เคนดะจะมาไขปริศนาเรื่องนี้ให้รู้กัน เริ่มต้นด้วยพี่ใหญ่กระดาษ เอ สี่ ธรรมดา อือหือเขียนลื่นปื๊ดเลย แต่ลองพลิกดูด้านหลังสิ อืม ก็มีรอยจางๆทะลุมานิดหน่อยนะ ก็เพราะว่าน้อง เอ สี่ มีรูพรุนเยอะ ก็จะซึมเล็กน้อย ก็ต้องรีบเขียนกันไป ต่อด้วยกระดาษถนอมสายตา เขียน เขียน พลิกดูแบบนี้ เย้ แทบไม่ซึมเลย เพราะกระดาษเนี้ยมักจะเนื้อแน่นและมีน้ำหนักกว่า เอ สี่ ธรรมดา สุดท้ายกระดาษมัน เขียนลงไปแบบนี้ เฮ้ยดูหมึกสิ มันกองมันหยดเลยอะไม่ซึมเลยก็จริงแต่แห้งช้ามาก เพราะกระดาษผิวมันไม่มีรูพรุนให้ซึมลงไปเลย แต่มันไม่เหมาะกับการเขียนไงเธอ ทุกคนจะเห็นว่าการซึมอยู่ที่ความหนาแน่นของกระดาษ แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกกระดาษแบบไหน เคียนดะรุ่น Quick Dry ลายการ์ตูน sanrio ชุดนี้ ตอบโจทย์สุดๆ เพราะมันเขียนลื่นแห้งไว กดสั่งได้เลย